สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กล้วยคนเดิมสิพามาหาเที่ยววัดเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นวัดน้อยๆ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตอำเภอพระประแดงครับผม อันนั้นก็คือวัดบางพึ่งเนาะครับ ความเป็นมาของวัดบางพึ่งนี่ก็ที่เล่าขานกันมาก็ วัดบางพึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2347 โดยราษฎรบ้านบางพึ่งเป็นผู้ก่อสร้าง ราษฎรบ้านบางพึ่งนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเนาะครับ ประกอบอาชีพทำสวนครับผม ทำสวนบักพร้าว ทำสวนหมาก มีผู้เล่าขานสืบต่อกันมาว่าวัดบางพึ่งแห่งนี้ เป็นวัดที่พระเจ้าตากได้เคยนำทัพเรือ เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรี เพื่อมาพักที่บริเวณวัด เพื่อจัดเตรียมทัพเข้าโจมตีพม่าที่ค่ายโพธิ์สามต้น จากคำสันนิษฐานหรือคำบอกเล่าต่อๆ กันมาด้วยวาจา ว่าวัดบางพึ่งแห่งนี้เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระเจ้ากรุงธนบุรีนี่เคยมาพักทัพในระหว่างที่จะยกทัพมาจากเมืองจันทบุรี เพื่อเข้าโจมตีพม่าที่กรุงศรีอยุธยา หลังจากที่ หลบหนีจากกรุงศรีอยุธยา ไป ซ่องสุมผู้คน ที่ อยู่เมืองจันทบุรีนี่ เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาใกล้แตก ในปีพ.ศ. 2310 และเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงได้ยกทัพ เรือเข้า มาตีกรุงธนบุรี เพื่อประกาศอิสรภาพ และหยุด พักเรือที่บริเวณวัดบางพึ่ง นี่ครับ มีความเป็นมา ดังหนังสือที่ ได้บอกไว้เนาะพี่น้องเนาะ จึงทำให้วัดนี้ ได้ชื่อว่าวัดบางพึ่ง ซึ่งคงจะหมายถึง วัดที่ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ได้มา พักพิง อิงอาศัย ในตอนนั้น เรื่องนี้จะจริงหรือเท็จ จั่งใดก็ บ่มีหลักฐาน เป็นเพียง คำบอกเล่าสืบต่อกันมา เท่านั้นเนาะพี่น้อง พระครู สันตกิจตานุโยชน์ เจ้าอาวาส กล่าวว่า จากคำบอกเล่าของ คนเฒ่าคนแก่ว่า วัดดั้งเดิม วัดบางพึ่งแห่งนี้ มีบริเวณกว้างขวาง แต่เนื่องจาก ที่ดินของวัด พังลงจากแม่น้ำไปเกือบหมด ทำให้ศิลปะโบราณวัตถุ ที่สำคัญของวัด ได้พังลงแม่น้ำเกือบทั้งเบิดว่าซั่น ศิลปะโบราณ และวัตถุเก่าแก่พอที่จะอยู่ก็มีเพียงเศียรพระพุทธรูปที่พบในเจดีย์เก่า เศียรพระพุทธรูปเหล่านั้นส่วนมากถูกพอกด้วยปูนหุ้มทับหลายชั้น แต่มีบางเศียรที่แตกกะเทาะให้เห็นพระพักตร์ดั้งเดิม ซึ่งเป็นพระพักตร์แบบสมัยสุโขทัยและอยุธยา สันนิษฐานได้ว่าวัดบางพึ่งอาจจะเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มาแต่สมัยอยุธยาหรือก่อนอยุธยาขึ้นไปก็ได้ หากสันนิษฐานตามหลักฐานโบราณวัตถุ นี่ความเป็นมาของวัดบางพึ่ง วัดน้อยๆ อยู่ข้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม กลางคืนก็สิมีคนมาสักการะบูชา ขอโชคขอพร ที่เล่ามาคันผิดพลาดประการใดก็ บ่าวกล้วยก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟัง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ก็มีโฆษณาก็อย่าสะข้ามเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ ขอขอบคุณครับผม